เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าทำไมบางคนประสบความสำเร็จได้ง่าย ๆ แต่เรากลับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เรื่อยๆ หรือเคยสงสัยไหมว่า สมองของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนธรรมดาอย่างเรา มันต่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม้กลับมาแล้วกับรายการวิตามินใจ รายการที่จะมาเติมเต็มจิตใจให้แข็งแรง ด้วยเรื่องราวจิตวิทยาง่าย ๆ ที่ฟังแล้วปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และวันนี้ไมค์มีแขกรับเชิญประจำที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว พี่ชัยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน พี่ชัยครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องสมองของคนที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขาคิดยังไงกันแน่
มายเองก็สงสัยเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ
คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาต้องเกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ หรือ ไอ คิว สูงกว่าคนอื่น แต่ความจริงแล้วจากการศึกษาทางจิตวิทยาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือความฉลาดทางอารมณ์ หรือที่เราเรียกกันว่า อี คิว หรือความสามารถในการรับรู้ ควบคุม และจัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างชาญฉลาดครับ
ยกตัวอย่างชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
อย่างถ้าโดนบอสตำหนิมา คนที่มี อี คิว ต่ำจะหงุดหงิด ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ แต่คนที่มี อี คิว สูง เขาจะหยุดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ แล้วฉันควรจะตอบสนองยังไงให้เหมาะสม เขาจะใช้เหตุผลมาควบคุมอารมณ์ ไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมตัวเองครับ
อ๋อ เหมือนเพื่อนมายเลยค่ะ เขาทำงานเป็น manager แล้วมายสังเกตว่าเวลาเขาเจอปัญหาที่ออฟฟิศ เขาจะไม่เคยโวยวายหรือแสดงความหงุดหงิดออกมาเลย จะสงบเสมอ แล้วจะหาทางแก้ปัญหาแทน นี่คือ อี คิว สูงใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Talent Smart ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำการศึกษาเรื่อง อี คิว ถึงพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ประสบความสำเร็จสูง พวกเขามีความสามารถในการบริหารจัดการอารมณ์ได้ดีกว่าคนทั่วไป ทีนี้พอเราควบคุมอารมณ์ได้ เราก็จะเห็นภาพรวมชัด ตัดสินใจได้ดี และสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ดีด้วยครับ
แล้ว อี คิว มีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
อี คิว เนี่ยแบ่งเป็น ห้า ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกคือการตระหนักรู้อารมณ์ตัวเอง รู้ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น แล้วก็รู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง สอง. การจัดการอารมณ์ตัวเอง เมื่อเรารู้ว่าเรารู้สึกอะไรแล้ว เราจะจัดการกับมันยังไงให้เหมาะสม ไม่ให้มันมาทำลายสิ่งที่เราต้องการทำ สาม. การตระหนักรู้อารมณ์ผู้อื่น เข้าใจว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น สี่. การบริหารความสัมพันธ์ คือเมื่อเราเข้าใจทั้งตัวเองและคนอื่นแล้ว เราจะสื่อสารและทำงานร่วมกับคนอื่นยังไงให้ได้ผลดี และ ห้า. การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง คือการที่เรามีความปรารถนาแรงกล้า มีพลังผลักดันตัวเองไปข้างหน้า แม้จะเจอความยากลำบากครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเอง อี คิว อยู่ในระดับไหน
เอืมต้องลองสังเกตตัวเองดูก่อนครับ เวลาเราโกรธ เราทำอะไร ควบคุมตัวเองได้ไหม หรือปล่อยให้อารมณ์ระเบิดออกมา เวลาเราเจอปัญหา เรามองหาคนผิดก่อน หรือมองหาทางแก้ไขก่อน เวลาคนอื่นเล่าปัญหาให้ฟัง เราฟังด้วยใจ หรือรีบให้คำแนะนำทันที
เราจะพัฒนามันได้ไหมคะ
สำหรับการพัฒนาให้เริ่มจากการฝึกสติครับ ลองหยุดสังเกตความรู้สึกตัวเองบ่อยๆ ถามว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร แล้วก็ฝึกฟังคนอื่นให้มากขึ้น ไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบ แต่ฟังเพื่อทำความเข้าใจครับ
แล้ว growth mindset นี่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จยังไงคะพี่ชัย
ครับ Growth Mindset เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากของคนที่ประสบความสำเร็จเลย มันเป็นแนวคิดที่ว่า ความสามารถและทักษะของเราสามารถพัฒนากันได้ ผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก การเรียนรู้และการรับฟังคำแนะนำจากคนอื่น ซึ่งจะตรงข้ามกับ Fixed Mindset ที่คิดว่าคนไม่เก่งก็ไม่มีทางเก่งตลอดชีวิต เอ่อเวลาเราคิดแบบ growth mindset สมองจะเปลี่ยนการทำงานจริง ๆ นะครับ มันจะทำให้สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมความกลัวทำงานลดลง และกระตุ้นให้ prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้คิดและตัดสินใจทำงานมากขึ้น ผลที่ตามมาคือ เราจะกลัวน้อยลง กล้าลองสิ่งใหม่มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าเดิมด้วยครับ เพราะสมองจะสร้างการเชื่อมต่อเซลล์ประสาทใหม่ๆ ตลอดเวลา
อ๋อ แปลว่าเราสามารถอัปเกรดสมองตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง พูดง่ายๆก็คือ ซ้อมคิดแบบไหน สมองก็จะคิดแบบนั้นมากขึ้นครับเอ่ออย่างเวลาล้มเหลว สมองคนทั่วไปจะคิดแบบ ใครทำผิด ใครควรรับผิดชอบ แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องนี้
ต่างกันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือเวลาเจอความกลัว สมองคนทั่วไปจะคิดว่า หนีดีกว่า แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะคิด ถึงจะกลัว แต่ฉันจะหาทางเดินไปข้างหน้า ที่น่าสนใจคือ เวลาล้มเหลว สมองส่วนอะมิกดาลาของคนทั่วไป จะถูกกระตุ้นเข้าสู่โหมดป้องกันตัว แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะใช้ prefrontal cortex ดึงข้อมูลมาวิเคราะห์ delay อารมณ์ให้ตามมาทีหลัง เพื่อตั้งคำถามว่า อะไรที่ควบคุมได้ อะไรที่ฉันยังไม่เข้าใจครับ
แล้วคนทั่วไปจะฝึกสมองให้คิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จได้ไหมคะ
มันฝึกได้ครับ หนึ่ง. ฝึกคำถามใหม่เพื่อเปลี่ยนมุมมอง เวลาเราล้มเหลวให้ถามว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ข้อที่ สอง สร้างกฎคิดส่วนตัว เช่น ทุก feedback คือข้อมูลไม่ใช่คำตัดสิน ข้อที่ สาม เปลี่ยนความกลัวให้เป็นแรงกระตุ้น ความกลัวเป็นแค่การเตือน ไม่ใช่สัญญาณที่บอกให้หยุด ข้อสุดท้าย ล็อกอินภาพใหญ่เข้าสมองทุกวัน ให้เขียนเป้าหมายใหญ่ และหนึ่งการกระทำเล็กๆ ที่จะพาเข้าใกล้เป้าหมายนั้นทุกเช้า เพราะสมองต้องการความชัดเจนในทิศทางครับ
นอกจากเรื่องนี้ คนที่ประสบความสำเร็จมีลักษณะนิสัยอะไรที่ต่างออกไปแบบชัดๆ อีกบ้างคะ
อันดับแรกคือ ใจเย็น พวกเขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ เข้าใจว่าทุกสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ ข้อที่ สอง คือ กระหายอยากเรียนรู้ตลอดเวลา พวกเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว ยินดีถามคำถาม แสวงหาความรู้ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง สาม. คิดตรึกตรองอย่างดีเวลาจะทำอะไร ไม่ใช่คิดช้า แต่คิดเป็นระบบ หาข้อมูลวิเคราะห์อย่างเป็นตรรกะก่อนตัดสินใจ แล้วก็พูดและแสดงออกด้วยความมั่นใจเสมอ
แล้วการจัดการกับความกลัวล่ะคะ ต้องทำยังไงคะ
เอ่อความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนทั่วไปคือ คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจความกลัว และบริหารจัดการมันได้ พวกเขารู้ว่าความกลัวส่วนใหญ่เป็นแค่จินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาเอง เออ แต่ต้องแยกระหว่างความกลัวกับอันตรายจริงก่อนนะครับ เช่น กลัวพูดต่อหน้าคนกับกลัวเสือ อันแรกเป็นความกลัวที่เราสร้างขึ้น อันหลังเป็นอันตรายจริงนะครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
อีกสิ่งหนึ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จทำได้ดีมาก คือ พวกเขาหนักแน่นในหลักการ แต่อ่อนโยนในการปฏิบัติ มั่นคงในจุดยืน แต่ยืดหยุ่นในวิธีการ เข้าถึงได้ง่ายแต่ไม่ถือตัว น่ารักแต่ไม่อ่อนแอครับ เอ่มสมมุติว่าเราเป็นหัวหน้าทีม แล้วมีคนในทีมทำงานได้ไม่ตามมาตรฐาน หนักแน่นในหลักการคือ เราต้องมีมาตรฐานงานที่ชัดเจน ไม่ยอมรับงานที่ไม่ได้คุณภาพ แต่อ่อนโยนในการปฏิบัติคือ เราไม่ไปต่อว่า แต่จะคุยกันดีๆ หาสาเหตุ ให้โอกาสพัฒนา มีการสอนงานครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องความซื่อสัตย์กับความกตัญญูที่คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จยังไงคะ
ความซื่อสัตย์มันสร้างความไว้วางใจ และความไว้วางใจเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อคนอื่นไว้วางใจเรา พวกเขาจะยินดีช่วยเหลือ ร่วมมือกับเรา แนะนำงานให้เรา จากการศึกษาของ Harvard Business School พบว่า trust เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการทำงานเป็นทีม และการทำธุรกิจระยะยาวครับ
แล้วความกตัญญูหรือรู้จักบุญคุณคนล่ะคะ
ความกตัญญูเนี่ยมีผลต่อจิตใจมากครับ เมื่อเราตระหนักว่าความสำเร็จของเรามาจากคนรอบข้างด้วย เราจะไม่หยิ่งผยอง แล้วก็จะพยายามหาทางตอบแทนอ้อ gratitude จะช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนความสุขทำให้เรามีพลังบวก มองโลกในแง่ดี จึงช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างครับ
มายอยากให้พี่ชัยช่วยอธิบายถึงการใช้ประโยชน์จากพลังของจินตนาการด้วยค่ะ ได้ยินว่านักกีฬาเก่งๆ เขาใช้เทคนิคนี้
Visualization ครับ นี่เป็นเทคนิคที่มีงานวิจัยรองรับเยอะมากเลยครับ นักกีฬาระดับโอลิมปิกใช้กันแทบทุกคน คือสมองคนเรามันแยกไม่ออกหรอกครับว่า อันไหนมาจากประสบการณ์จริง หรือประสบการณ์ที่เราจินตนาการ เวลาเราจินตนาการว่าเราทำสิ่งหนึ่งสำเร็จ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทแบบเดียวกับที่เราทำจริง ๆ ครับ จากการศึกษาพบว่านักกีฬาที่ใช้ mental practice ร่วมกับการฝึกจริง พัฒนาทักษะได้เร็วกว่าคนที่ฝึกแค่การกระทำจริงเพียงอย่างเดียว แล้วก็ช่วยลดความวิตกกังวลได้ด้วย เพราะเมื่อสมองคุ้นเคยกับสถานการณ์แล้ว เวลาเจอจริงจะไม่ตกใจ ไม่เครียดมาก แล้วก็ทำได้ดีกว่าครับ
แล้วเราจะฝึกยังไงคะ
อืม ขั้นตอนแรกหาที่เงียบๆ นั่งหรือนอนให้สบาย หลับตาแล้วหายใจลึกๆ สักพัก ขั้นตอนที่ สอง เริ่มจินตนาการสถานการณ์ที่เราต้องการ ต้องละเอียดนะครับ ไม่ใช่แค่เห็นภาพ แต่ต้องรู้สึกถึงเสียง กลิ่น ความรู้สึกสัมผัส อารมณ์ต่างๆ ด้วย และขั้นตอนสุดท้าย จินตนาการว่าเราทำสิ่งนั้นสำเร็จ รู้สึกภูมิใจ มั่นใจ และมีความสุข ให้รู้สึกสมจริงที่สุดครับ
มายเคยได้ยินว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาทำงานหนักมากจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว หรือดูแลสุขภาพเลยจริงไหมคะ
เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เขาเข้าใจดีว่าประสิทธิภาพสูงสุดไม่ได้มาจากการผลักดันอย่างเดียว แต่ต้องมีการฟื้นฟูด้วย เหมือนนักกีฬาระดับโลกครับ พวกเขาฝึกหนัก แต่ก็ต้องพักให้เพียงพอ เพราะการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเกิดขึ้นตอนพัก ไม่ใช่ตอนฝึกครับ
คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าการพักเป็นการเสียเวลา แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นการลงทุนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การพักที่ถูกวิธีช่วยให้เราคิดได้แจ่มชัด ตัดสินใจได้ดี มีพลังมากขึ้น และสร้างสรรค์ได้มากขึ้น ที่สำคัญคือการคัดกรองข้อมูลครับ ยุคนี้เราได้รับข้อมูลมากมายมหาศาล คนที่ประสบความสำเร็จจะเลือกอ่าน เลือกฟัง เลือกดูอย่างระมัดระวัง เพื่อลดอคติและเพิ่มความรอบคอบในการตัดสินใจ ต้องฝึกเป็น critical thinker ตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับ แหล่งที่มาน่าเชื่อถือไหม มีการอ้างอิงข้อมูลจากไหน มีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่า เป็นต้นครับ
เอ๊ะ ถ้าพูดถึง neuroplasticity ช่วงวัยเด็กมันพิเศษยังไงกับการพัฒนาสมองคะ
ครับ วัยเด็กเป็นช่วงที่สมองมี neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นสูงมากครับ เปรียบเทียบได้กับดินเหนียวที่ยังไม่แห้ง จะปั้นเป็นรูปอะไรก็ง่าย ประสบการณ์ที่เด็กได้รับในช่วงนี้ จะส่งผลอย่างยิ่งต่อการกำหนดทักษะและความสามารถ เลยทำให้พ่อแม่และผู้ดูแลมีบทบาทสำคัญมากในการออกแบบสภาพแวดล้อมที่ดีครับ
แล้วการออกแบบสภาพแวดล้อมที่ดีหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การสำรวจ การลองผิดลองถูก ไม่ใช่การป้องกันไม่ให้เด็กล้มเหลว แต่เป็นการสอนให้เด็กเรียนรู้จากความล้มเหลว ให้กำลังใจ ชมเมื่อเด็กพยายาม ไม่ใช่เฉพาะเมื่อสำเร็จ สร้างความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ ให้เด็กกล้าแสดงความเห็น กล้าถาม และที่สำคัญคือเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะเด็กเรียนรู้จากการเลียนแบบมากกว่าการฟังคำสอนครับ
เอ๊ะ แปลว่าสมองผู้ใหญ่จะยืดหยุ่นน้อยลงใช่ไหมคะ หรือว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่เลยครับ นี่เป็นข้อมูลเก่าที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าผิด สมองผู้ใหญ่ยังคงมี neuroplasticity อยู่ แค่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าเด็กหน่อยเท่านั้นเอง เหมือนการเรียนภาษาครับ เด็กเรียนได้เร็วกว่า แต่ผู้ใหญ่ก็เรียนได้ แค่ต้องใช้วิธีการที่เหมาะสม และใช้เวลานานกว่า แต่ผู้ใหญ่มีข้อดีคือ มีวินัย มีเป้าหมายชัดเจน และเข้าใจหลักการได้ดีกว่าครับ
งั้นเราก็เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกต้องไหมคะ
ครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไป แค่ต้องมีความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอครับ ซ้อมคิดมากเท่าไหร่ สมองเราก็จะคิดแบบนั้นมากขึ้นเท่านั้นครับ
ว้าว วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ชัยมากๆค่ะสำหรับความรู้ดีๆ วันนี้ แล้วสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ มายขอฝากข้อความสั้นๆ ไว้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นไปได้ เริ่มจากรู้จักตัวเอง พัฒนา อี คิว ฝึก Growth Mindset และฝึกสมองให้คิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งเล็กๆ ที่เราทำวันนี้จะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ในสักวันหนึ่ง อย่าลืมนะคะว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง แค่ต้องอดทนฝึกฝนและเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้ครับ ความสำเร็จไม่ได้วัดจากเงินหรือตำแหน่งเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากความสุข ความสมดุล และการที่เราใช้ชีวิตตรงกับค่านิยมของตัวเอง เริ่มต้นได้วันนี้เลยครับ เริ่มจากการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันเรียนรู้อะไรใหม่ วันนี้ฉันทำอะไรที่ท้าทายตัวเอง วันนี้ฉันขอบคุณอะไรในชีวิต แค่นี้สมองก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตอนของรายการวิตามินใจ ที่พวกเราหวังว่าจะเป็นวิตามินบำรุงจิตใจของทุกคนได้จริงๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ